ครับเรียนผู้บัญชาครับก็คดีห้าระดับนะครับ ในห่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าธันวาสองห้าหกห้านะครับคดีอันดับที่หนึ่งคือการหลอกขายสินค้าซึ่งเมื่อเรามาแยกดูว่าสินค้าอะไรที่ถูกหลอกมากที่สุดนะครับก็การหลอกขายโทรศัพท์มือถือมากที่สุดนะครับเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นการหลอกขายแท่งไฟศิลปินเกาหลีอันดับที่สามอัลบั้มเพลงเกาหลีอันดับที่สี่ หลอกขาย นมผงนะครับเป็นพวกนม ไทยเดนมาร์ก นมเอนชัวสำหรับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็อันดับที่ห้าคือหลอกขายน้ำหอมนะครับโดยช่องทางการหลอกเนี่ยจะหลอกทาง เพจ Facebook มากที่สุดนะครับรองลงมาก็คือ Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ การการ จุดสังเกตในการที่จะ ไปแนะนำประชาชนนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ จุดสังเกตที่จะไปแนะนำประชาชนไม่ให้ถูกหลอกนะครับในการดูเพจ Facebook ที่ขายสินค้านะครับจุดที่หนึ่งเลยเราต้องดูที่หลังหลังชื่อของเพจ Facebook นะครับถ้ามีเครื่องหมายวงกลมสีน้ำเงินนะครับจะถือว่าเป็น เพจ Official นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะผู้ค้าต่างๆอย่างเช่น แก๊ปอย่างเงี้ยก็จะไม่มีการหลอกลวงนะครับถ้าเป็น Official ส่วนใหญ่ที่ที่หลอกลวงเนี่ยจะไม่มีสีน้ำเงินนะครับ อันดับที่สองคือก่อนซื้อเนี่ยควรไปดูที่การกดไลค์แล้วก็ให้ความเห็นนะครับถ้า เพจไหนที่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นหรือไม่มีการแสดงความคิดเห็นเลยเนี่ยอย่างพิมรี่พายอันนี้ก็มีการหลอกหลายหลายคนนะครับก็ปรากฏว่ากดไลค์แค่แค่อันเดียวแล้วก็ไอช่องแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ปิดกั้นไม่ให้ไม่ให้คนไปแสดงความคิดเห็นนะครับและจุดที่สามนะครับเพจ Facebook ที่ดูได้นะครับก็อย่างเคสนี้เป็นการหลอกขายโทรศัพท์นะครับเราเข้าไปดูเนี่ยเมื่อถูกหลอกขายแล้วก็แจ้งเข้ามาเราเข้าไปดูใน ความโปร่งใสของเพจนะครับก็พบว่าเพจเพิ่งเปิดมาได้แค่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ผู้เสียหายก็หลงเข้าไปซื้อนะครับแล้วเมื่อเข้าไปดูผู้จัดการเพจนะครับก็ปรากฏว่าอยู่ที่ประเทศจีนอยู่ที่อาร์เจนตินาและ กัมพูชานะครับไม่มีที่ไทยเลยแต่เป็นเพจที่ขายโทรศัพท์อยู่ที่ไทยนะครับและอีกจุดหนึ่งที่เราดูได้นะคือประวัติการเปลี่ยนชื่อนะครับซึ่งอยู่ในช่องโปร่งใสเหมือนกันนะครับก็จะพบว่าเพจเนี้ย เวลา เขาหลอกอะไรได้เสร็จได้เงินเสร็จก็จะเปลี่ยนชื่อเพจนะครับจากขายนาฬิกาเปลี่ยนเป็นขายทุเรียนและล่าสุดเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นขายโต๊ะไอ้ไอ้เก้าอี้เกมครับแต่ถ้าเป็นการหลอกขายผ่าน ไอ จี Twitter หรือ Facebook Profile หรือ Facebook ที่เป็นส่วนตัวนะครับก็การจะซื้อเนี่ยให้ดูประวัติย้อนหลังว่าเขาเปิดมานานหรือยังควรจะเปิดเป็นปีสองปีนะครับเราควรซื้อถ้าเปิดเพิ่งเปิดแค่เดือนเดียวเนี่ยก็ไม่ควรไปซื้อครับต่อไปครับ อันดับที่สองครับการหลอกให้โอนเงินเพื่อหารายได้จากการทำกิจกรรมนะครับโดยเมื่อไปดูรายละเอียดเนี่ยก็จะพบว่ากิจกรรมหลักๆมีสามรูปแบบนะครับที่คนร้ายหลอกอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นการให้ซื้อสินค้าเพื่อทำสต็อกอันดับที่สองคือกดไลค์กดแชร์ดูคลิปนะครับอันดับที่สามคือปั่นยอดซื้อสินค้าแพ็คสบู่และอื่นๆครับโดยช่องทางที่คนร้ายใช้หลอกลวงโดยการประกาศหรือโฆษณาเนี่ยจะใช้ผ่าน Google มากที่สุดนะครับรองลงมา Facebook แล้วก็ TikTok ครับ ต่อไปครับ โดยรูปแบบการทำสต็อกสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นการหลอกนะครับคล้ายๆอ่าเป็นธุรกิจ dropship คือไม่ต้องมีสินค้าอยู่จริงนะครับ ก็จะมีคนร้ายจะบอกว่าต้องทำการซื้อสินค้าแปดขั้นตอนโดยให้ผลแต่ตอบแทนเนี่ย ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ว่าเขาเขาจะหลอกว่าไงโดยขั้นที่หนึ่งเขาจะให้ลงเงินน้อยๆอาจจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับเมื่อลงหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย ในในในพอร์ตเนี่ยของเราจะขึ้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับขั้นตอนที่สองเขาจะให้ซื้อสินค้าชิ้นที่สองแต่เขาจะเพิ่มราคาเป็น หนึ่งพัน บาทฉะนั้นเราจะต้องเติมเงินเข้าไปอีกแปดร้อยห้าสิบบาทเพื่อเพื่อทำให้เสร็จขั้นตอนที่สองเมื่อทำเสร็จขั้นตอนที่สองเลยเนี่ยเลขก็จะขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็คือเราลงทุนไปแค่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบก็ได้กำไรห้าร้อยห้าสิบแล้วนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือทุกครั้งแปดขั้นตอนเนี่ยจะต้องเติมเงินเข้าไปทุกครั้งนะครับแต่ผลสุดท้ายพอซื้อครบแปดขั้นตอนเนี่ยเขาก็ไม่โอนเงินมาให้นะครับก็บางรายมีมีเสียหายเป็นล้านเหมือนกันนะครับ ครับต่อไปครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งที่ มีการชักชวนเข้ามานะครับให้ทำภารกิจนะครับจุดสังเกตนะครับที่ส่งข้อมูลมาทางโทรศัพท์นะครับ ควรเตือนประชาชนที่ ดูดูไอ้ที่มาของข้อมูลนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเลขนะครับ ถ้าเป็นบริษัทที่แท้จริงเนี่ยมันจะเป็นชื่อบริษัทแต่อันนี้จะเป็นเมลนะครับเป็นเมลซึ่งมันมันเป็นเลขไม่ไม่ระบุบริษัทนะครับเมลพวกนี้สามารถส่งข้อความไปที่เบอร์โทรต่างๆนะครับโดยโดยใช้โดยใช้บริษัทที่ส่งข้อความเนี่ยส่งได้ครั้งละ หกหมื่น ข้อความ หกหมื่น ครั้งนะครับ หกหมื่น หมายเลขฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ยเขาอาจจะส่งเป็นแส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 นหมายเลขได้นะครับก็อันนี้จุดสังเกตที่หนึ่งนะครับจุดสังเกตที่สองเนี่ยถ้าเรากด แอดเป็นเพื่อนไลน์ครับเนี่ยเราจะไปเจอโค้ชนะครับเราเรียกว่าโค้ชหรืออาจารย์เนี่ยก็จะสอนเขาจะบอกว่าจะสอนวิธีทำเงินนะครับให้มีรายได้ต่อวันนะครับการป้องกันที่ดีที่สุดคือปิดทิ้งไปเลยนะครับอย่าสนใจนะครับเพราะพวกนี้หลอกลวงค่อนข้างแน่นอนนะครับแล้วก็อันที่สองคือขอทราบชื่อบริษัทหรือที่ตั้งทำการนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่เพิ่มเติมก็คือ ที่ผมขอไปผมลองแชทคุยเขาเนี่ยขอไปขอเบอร์ศูนย์สองเขาไม่ยอมให้ซึ่งถ้าไม่มีเบอร์ศูนย์สองเนี่ยก็เป็นที่ค่อนข้างเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นหลอกลวงนะครับก็การลงทุนเนี่ยควรลงทุนผ่านนิติบุคคลนะครับที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐบาลทั้งทปทและกลตครับต่อไปครับ ครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ที่แชร์เพิ่งล้มไปนะครับ จะเห็นว่าการลงทุนกดไลค์กดแชร์เนี่ยถ้าเขาให้ลงทุนเป็นแพ็กเกจนะครับว่าว่าจะเลือกแบบไหนถ้าลงทุนสามร้อยสี่สิบห้าบาทเนี่ยวันหนึ่งทำสิบงานกดไลค์สิบครั้งได้แพ็กเกจละ ได้ครั้งละ สองจุดเจ็ด บาท วันหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะจะได้เงินนะครับ ถ้าทำแพ็คน้อยๆเนี่ยแต่หลังจากนั้นเมื่อได้เงินแล้วก็จะเพิ่มเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยนะครับถ้าเป็นลงแพ็ค วี ไอ พี สิบเนี่ยลง หนึ่งแสนห้าพันหกร้อย เนี่ยก็วันหนึ่งทำหนึ่งร้อยแปดสิบงานต่องานเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า บาทนะครับรายได้ต่อวันคือ สี่พันสองร้อย นะครับเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณแสนสองนะครับเมื่อมีการชักชวนคนลงมาเยอะๆเมื่อคนมากขึ้นนะครับก็จะปิดหนีไปนะครับก็เคสนี้ก็อยู่อยู่ระหว่างทำคดีอยู่ครับ ครับต่อไปครับ อันดับที่สามนะครับ หลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้เงินนะครับเป็นจากการที่เข้าไปตรวจสอบนะครับมีการชักชวนส่วนใหญ่จะเป็นการ ส่งข้อมูลมาทางโทรศัพท์แล้วให้ชักชวนมาทางไลน์นะครับหรือมีการโฆษณาแล้วก็ดึงมาทางไลน์นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ให้โหลดแอปเพื่อส่งข้อมูลให้คนร้ายนะครับ ก็ช่องทางการการโฆษณาหลอกลวงเนี่ยก็จะทำผ่าน Facebook เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำผ่าน ค้นหาผู้เสียหายค้นหาเองจาก Google อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นอันดับสองครับ กับรูปแบบการชักชวนผ่านแอปเอแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือแอปเนี่ยนะครับก็ ก็สังเกตดูนะครับจะจะ เบอร์ที่ส่งมาเนี่ยที่บอกว่าคุณได้รับสิทธิ์ยื่นกู้ เค ที บี เนี่ย จะเป็นเบอร์ที่บวกหกหกนะครับซึ่งบวกหกหกเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นเบอร์ในระบบ วี โอ ไอ พี ที่ที่มีฐานอยู่ต่างประเทศนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ ก็ อันที่สองก็คือเขาอาจจะอ้างบริษัทนะครับหรือธนาคารกรุงไทยกสิกรไทยซึ่งทำให้เราน่าเชื่อเชื่อถือนะครับ และอันดับที่สี่ถ้าเราจะกู้นะครับก็ต้องขอเบอร์ศูนย์สองนะครับเบอร์พื้นฐานถ้าเขาไม่ให้นี่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่เหตุที่คนผู้เสียหายส่วนใหญ่เชื่อเนี่ยมันมันจะดูวงเอช่องสี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่าเขาบอกให้ให้กู้ได้ทุกอาชีพนะครับแล้วก็ ติดเอแบ็คลิสยูโรเนี่ยเอบูโรเนี่ยก็กู้ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ ก็เลยเข้าไปกู้กันนะครับรายได้ขั้นต่ำแค่ เจ็ดพันห้าร้อย ก็ยื่นกู้ได้แล้วโดยไม่ต้องมีอะไรค้ำประกันนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขที่จูงใจให้คนเข้าไปกู้นะครับโดยขั้นตอนในการหลอกลวงของ คนร้ายเนี่ยจากการที่ ได้ทำการตรวจสอบและซักถามผู้เสียหายนะครับก็ก็จะมีการ คนร้ายจะสร้างแอป หรือเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะชักชวนผู้เสียหาย แล้วก็ให้ผู้เสียหายลงข้อมูลนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ส่งสำเนาบัตรไปให้คนร้ายนะครับ อันเดี๋ยวหลังจากนั้นจะแจ้งว่ากู้ผ่าน แต่เมื่อแจ้งว่ากู้ผ่านแล้วเนี่ย จะเริ่มขั้นตอนการหลอกเอาเงินผู้เสียหาย โดย อันที่หนึ่งเลยก็คือต้องกัน วงเงินไว้ก่อนนะครับ ต้องโอนเงิน สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ เพื่อดูว่ามีความสามารถที่จะผ่อนคืนบริษัทได้ไหม ถ้าไม่มีเงินตรงนี้เขาเขาจะไม่ให้ เพราะเพราะเขาบอกว่าบริษัทจะไม่เชื่อว่าคุณสามารถผ่อนได้นะครับ ส่วนใหญ่เหยื่อก็เลยโอนเงินไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอหลังจากโอนเงินครั้งแรกไปแล้วเนี่ยเขาก็จะหาวิธีหลอกอ่าเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเขาจะหลอกว่าผู้เสียหายลงข้อมูลผิดต้องโอนเงินไปแก้ไขนะครับ ไม่ระบุว่าโอนเงินมาเพื่ออะไรต้องโอนเงินไปแก้ไขนะครับ แล้วก็ต้องโอนมาแก้ไขสัญญาอีกแล้วท้ายๆก็จะบอกบัญชีถูกล็อกต้องโอนเงินมา ต้องโอนเงินมาเพื่อปลดล็อกอีกนะครับ บางคนจะกู้แค่ห้าแสนแต่ ถูกหลอกตามขั้นตอนนี้ไปประมาณล้านห้าก็มีนะครับ ครับต่อไปครับ ครับ การจะกู้เงินนะครับ ขอให้ตรวจสอบบริษัทนะครับที่ที่ ที่มีตัวตนจริงหรือไม่จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ตามลิงก์ที่ให้ด้านบนนะครับ สามารถเอาไปแนะนำประชาชนได้ครับต่อไปครับ ครับ อันนี้จุดสังเกตว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ให้กู้เงินจริงไหมนะครับ ก็อย่างเช่นศรีสวัสดิ์เงินสดก็จะพบว่า เนี่ยมี Official เหมือนกันนะครับ มีเครื่องหมายสีน้ำเงินอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วเมื่อเรานำชื่อศรีสวัสดิ์เข้าไปตรวจสอบใน ของแอปเว็บไซต์ของธปท.เมื่อกี้นะครับ ก็จะพบชื่อนะครับ มีที่อยู่มีเบอร์โทร call center ครบครบหมดนะครับ ก็อันนี้ฝากไปแนะนำประชาชนในการยื่นกู้นะครับ ว่าต้องใช้จากบริษัทที่มีขึ้น ทะเบียนไว้กับธปท.นะครับ ต่อไปครับ ครับอันดับที่สี่นะครับ หลอกให้ลงทุนออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยอันดับที่หนึ่งที่เราตรวจสอบพบก็คือลงทุนในในการเทรดหุ้นเหรียญ Forex นะครับ อันดับที่สองคือเอ่อหลอกลงทุนเกี่ยวกับสินผลิตสินค้านะครับ โดยช่องทางการหลอกลวงมากที่สุดก็คือทาง Facebook นะครับ ต่อมาก็คือผ่าน Google นะครับ อันอันดับที่สามก็คือติดต่อตรงผ่าน ไลน์ แล้วก็ Facebook ครับ ต่อไปครับ รูปแบบการหลอกลวงนะครับ รูปแบบการหลอกลวง คนร้ายจะใช้ทฤษฎีตกปลาก็คือ ตอนลงทุนน้อยจะได้จะได้ผลตอบแทนนะครับ แต่พอลงทุนไปเยอะๆ สมาชิกเยอะๆ ก็จะปิดหนี วิธีการหลอกลวงคนร้ายจะสร้าง story เราจับได้สามกลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่ง เป็นสร้าง story เกี่ยวกับสินค้า เช่น คนร้ายจะอ้างว่าเขามีสต็อกถั่วเขียวที่ซื้อมาไว้แล้วก็ปล่อยขายต่อมีสต็อกข้าวนะครับ แล้วก็สมุนไพรส่วนใหญ่สมุนไพรเนี่ยอาจจะมีขายจริงนะครับ ขายเป็นเป็นแพ็คให้แม่ทีม แต่คุณภาพเนี่ยอาจจะแค่หลักร้อยนะครับ แต่เวลาไปขายให้แม่ทีมเนี่ยเขาเขาเอาไปเป็นหลักพันนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้บางคนก็ซื้อแพ็คหนึ่งแสนสองแสนแล้วเอาไปปล่อยต่อให้สมาชิกอย่างนี้ครับ แต่จริงๆสินค้าไม่มีคุณภาพ กลุ่มที่สองคือสินทรัพย์ต่างๆนะครับ เช่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานแม่เหล็กนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล หรือชักชวนลงทุนในเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือเหมืองขุดบิตคอยน์นะครับ แล้วก็ ทำ Forex ครับ อันนี้กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สามก็คืออ้างว่ามีงานด้านบริการอยู่นะครับ ซึ่งมีกำไรมากนะครับ ให้มาร่วมลงทุนก็อ้างธุรกิจเกี่ยวกับความงามธุรกิจนำเที่ยวพวกนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็น story สามกลุ่มที่คนร้ายมักจะมาใช้หลอกลวงนะครับ และอันดับที่สามคือมักจะอ้างชื่อคนมีชื่อเสียงนะครับ หรือสถาบันการเงินนะครับ อย่างอย่างเช่นตามรูปภาพเนี่ยก็อ้างผู้บริหารของ ซี พี นะครับ มาชักชวนลงทุน อันนี้ก็มีผู้เสียหายหลายรายหลงเชื่อลงทุนไปนะครับ ครับต่อไปครับ ครับข้อควรสังเกตในการลงทุนนะครับ ถ้าผลตอบแทนสูงมากนะครับ เกินเอ่อ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รับประกันรายได้ทุกเดือนเนี่ย แล้วก็ยังมีการอ้างว่ามีระบบ เอ ไอ มาทำ arbitrage ในการที่จะ ทำการแลกเปลี่ยนเงินตราหรือ หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยได้กำไรแน่นอนทุกเดือนอ่ะแบบนี้ส่วนใหญ่หลอกหลอกลวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองคือจุดสังเกตนะครับ ตรวจสอบไม่ได้ว่าที่ทำการตั้งอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะเบอร์โทรพื้นฐานเนี่ยเบอร์โทรศูนย์สองเนี่ยก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้จดทะเบียนบริษัทนะครับ หรือจดแต่ว่างบดุลเนี่ย เราเข้าไปตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่า ปีหนึ่งกำไรอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่มาชักชวนคนลงทุนเป็นเป็นเอ่อเป็นแสนแสนเป็นล้านๆนะครับ ก็อันนี้ก็เข้าข่ายหลอกลวงนะครับ ถ้าถ้ามีชื่อบริษัทลองเข้าไปดูงบดุลดูนะครับ ก่อนก่อนที่จะลงทุนนะครับ แล้วก็ใช้บัญชีรับโอนเป็นบัญชีบุคคลธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่เป็นบัญชีม้านะครับ วิธีป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกหลอกก็คือก่อนลงทุนต้องตรวจสอบกับทางกลตก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนทุกชนิดต้องผ่านกลตนะครับ โดยผ่านแอป เอส อี ซี Check First นะครับ เปิดพอร์ตลงทุนต้องเปิดด้วยตัวเองนะครับ ไม่ไม่ให้ผู้อื่นลงทุนให้นะครับ ไม่ไม่อย่าไปใช้วิธี copy trade นะครับ เพราะว่าถูกหลอกกันเยอะใช้วิธี copy trade นะครับ ติดต่อผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจากกลตโดยตรงนะครับ ในกรณีที่เป็นตัวแทนในการลงทุนนะครับ หลีกเลี่ยงการโอนเงินให้กับบุคคลธรรมดานะครับ ถ้าจะโอนให้โอนเข้าบริษัทครับ ครับต่อไปครับเป็นคดีคอลเซ็นเตอร์นะครับ คดีคอลเซ็นเตอร์คดีอันดับที่ห้านะครับที่ถูกหลอกลวงมากที่สุดในในรอบเดือนนะครับโดยเราแยกเป็นการหลอกลวงให้เหยื่อโอนเงินโดยตรงกับ หลอกโดยให้โหลดแอปควบคุมทางไกลนะครับ ซึ่งตอนนี้ หลอกให้โอนเงินโดยตรงเนี่ยยังเยอะอยู่แต่แต่แอปควบคุมทางไกลเนี่ยเริ่มเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับแล้วก็มีการหลอกหลายอย่างนะครับโดยแอปควบคุมทางไกลเราแยกเป็นสองอย่างนะครับถ้าถ้ารีโมทในที่นี้คือคนร้ายจะใช้ จะใช้โปรแกรมที่เรียกว่า เอ พี เค นะครับซึ่งมันไม่อยู่ใน App Store นะครับส่วนใหญ่ที่ที่ไปโหลดกันมาเนี่ยไม่อยู่ใน App Store นะครับคนร้ายจะใช้วิธีได้สองอย่างก็คือหนึ่ง ล็อกหน้าจอตอนนั้นแล้วโอนเงินตอนนั้นเลยควบคุมทางไกลโอนเงินที่อยู่ในบัญชีทันทีกับวิธีที่สองติดตามการทำงานของเราว่าเราเข้าแบงก์กดรหัสอะไรคนร้ายจะเห็นหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หน้า โดยโดยตอนนี้คนร้ายที่หลอกแอบอ้างมากที่สุดก็คือสรรพากรนะครับอันดับสองก็คืออ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารบัตรมีบัตรเครดิตจะถูกตัดอะไรพวกนี้นะครับอันดับที่สามคือกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับอันดับที่สี่คืออ้างเป็นตำรวจกับปปงตำรวจปปงส่วนใหญ่เนี่ยจะให้โอนเงินครับครับต่อไปครับ กับเทคโนโลยีที่คนร้ายใช้นะครับจะเห็นว่าตัวสีเขียวนะครับนั่นคือตัวคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ต่างประเทศเขานั่งทำงานอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ส่งสัญญาณผ่านอินเทอร์เน็ตมานะครับไม่ได้โทรตามปกติ นะครับคือส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามเส้นสีแดงลงมานะครับก็ถ้าเขาส่งมาที่ SIM box นะครับ SIM box จะส่งไปที่โทรศัพท์พวกนี้จะขึ้นเบอร์ จะขึ้นเบอร์อ่าศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สองเหมือนโทรในประเทศไทยเลยครับ แต่ถ้าเขาใช้ วี ไอ พี Gateway ของเขาเองเนี่ยไอ้ตรงนี้สามารถแปลงเบอร์แล้วก็ ตามข้อตกลงกับสสชเนี่ยเขาจะขึ้นหมายเลขบวกที่ที่ว่ามาจากประเทศไหนนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้ ก็เป็นเทคโนโลยีเขาโดยวิธีการป้องกันที่ผมทดลองเบอร์ที่ที่คนร้ายโทรมาทดลองกลับแล้วจะไม่มีผู้รับสายสักเบอร์เลยถ้าผ่านระบบ วี โอ ไอ พี นะครับ ครับต่อไปครับ ครับรูปแบบการหลอกให้ให้โอนเงินนะครับก็อันนี้เป็นไปเอาสคริปต์ของคนร้ายนะครับทั้งหมดที่ อันนี้คนร้ายเขาจะใช้สอนสอนคนที่เข้าไปใหม่นะครับจะต้องนอนก่อนนอนนี่ต้องนอนท่องประมาณวันละสองชั่วโมงใครทำไม่ได้ต้องไปคัดยี่สิบรอบนะครับวิธีการหลอกลวงเขาเนี่ยก็จะโทรมาเรื่องพัสดุตกค้างอะไรพวกนี้นะครับสมัยเอ่อ ตั้งแต่นานแล้วก็ใช้วิธีเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็จะบอกพบเอ่อ เอ่อเขาก็จะให้ไปเอ่อ ส่งให้คุยกับตำรวจแล้วก็จะแนะนำว่าให้ไปอยู่ห่างจากคนอื่นแล้วขอข้อมูลส่วนตัวข้อมูลบัญชีนะครับพยายาม ซักถามไอ้ตรงเนี้ยคือเขาจะถามว่าเหยื่อเคยไปถ่ายภาพหรือลงข้อมูลส่วนตัวไหมตรงเนี้ยเขาเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มผลักภาระให้เหยื่อเริ่มกังวลนะครับแล้วก็จะมีการเสียงวิทยุตำรวจนะครับบอกให้ตรวจสอบรายนี้หน่อยมีอะไรนะครับหลังจากนั้นก็จะมีวิทยุ ตอบเข้ามาว่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินนะเจ้าของบัญชีได้รับ เงินด้วยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะคุยบอกให้แยกบัญชีผิดถูกโดย โดยให้ ว่าจะตรวจสอบให้แล้วก็จะส่งให้เราเรียกว่าสายสามนะครับหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญกลุ่มเขาเนี่ยจะเป็นอ้างว่าเป็นผู้กำกับบ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปปงบ้างนะครับเพื่อจะยัดคดีแล้วก็เสนอให้ความช่วยเหลือโดยการโอนเงินมาตรวจสอบและจะโอนเงินคืนภายในสองชั่วโมงนะครับเมื่อเหยื่อโอนเงินไปก็จะตัด การติดต่อทันทีครับอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับที่หลอกให้โอนเงินครับ ส่วนวิธีที่สองส่วนวิธีที่สองเป็นการหลอกให้ให้โหลดลิงก์นะครับปัจจุบันเนี่ยจะอ้างเป็นสรรพากรมากที่สุดนะครับแล้วก็อันดับสองคืออ้างเป็นกรมธุรกิจการค้านะครับ โดยวิธีการเนี่ยคนร้าย จากการซักถามเหยื่อเนี่ยคนคนร้ายน่าจะมีข้อมูลของเหยื่อโดยโดยคนร้ายอาจจะเขาเขาอาจจะมีสายตรวจหาเหยื่อออนไลน์ของคนร้ายนะครับว่าใครเปิดขายออนไลน์ที่ไหนมีบริษัทอะไรเบอร์โทรอะไรนะครับหลังจากนั้นคนร้ายจะสุ่มมาคุยเรื่องภาษี โครงการคนละครึ่งนะครับ หรือต้องการเปลี่ยนข้อมูลในทะเบียนการค้าไหมแล้วก็ให้เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับแล้วก็จะคุยว่าเป็นจากสรรพากรจากที่ไหนที่ไหนนะครับแล้วก็ให้โหลดลิงก์ไลน์นะครับ ก็ ในหลังจากนั้นก็จะให้เหยื่อลงชื่อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รหัสนะครับแล้วก็ ให้กดตกลงโดยโดยระหว่างที่ทำรายการเนี่ยคนร้ายก็จะคุยด้วยตลอดนะครับแล้วหลังจากนั้นหน้าจอก็จะค้างโดยโดยขึ้นว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลแต่คนร้ายก็จะคุยไปด้วยและก็ทำการโอนเงินไปเรื่อยไปไปด้วยนะครับเมื่อโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยคนร้ายก็จะตัดสายนะครับ ครับต่อไปครับ ครับเนี่ยหน้าหน้าจอค้างของสรรพากรจะค้างอยู่ที่ที่หน้าแบบนี้นะครับข้อควรปฏิบัติเมื่อเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับที่ควรประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะครับถ้าสรรพากรโทรมาหรือกรมพัฒนาธุรกิจโทรมาให้ขอเบอร์ call center นะครับเพื่อติดต่อกลับนะครับ ก็เราอาจจะ ถ้าเขาไม่ให้เนี่ยแสดงว่าหลอกแน่นอนนะครับก็ถ้าเขาให้มาก็จะได้โทรตรวจสอบว่าจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็ลองวางสายดูแล้วก็โทรกลับไปที่เบอร์เดิมถ้าโทรไม่ติดไม่มีผู้รับสายแสดงว่าเป็นเบอร์ วี โอ ไอ พี แน่นอนนะครับ อันที่สองคือให้สงสัยไว้ก่อนว่าเป็นคนร้ายนะครับเราถามกลับไปนะครับเหมือนเหมือนที่ที่อ้างว่าเป็นนายดาบตำรวจแล้วแล้วผู้เสียหายก็ก็อันนั้นฉลาดพอควรก็คือเออจบจบจากที่ไหนก็บอกจบจากโรงเรียนนายร้อยนะครับก็อันนี้ก็จะรู้ได้ทันทีว่าไอ้อันนี้มึงหลอกแล้วครับ ข้อห้ามห้ามสามอย่างนะครับคืออย่าโหลดลิงก์จากคนที่เราไม่รู้จัก อนุญาตเข้าถึงห้ามอนุญาตเข้าถึงข้อมูลในเครื่องโทรศัพท์เราเด็ดขาดนะครับอย่าบอกรหัสใดๆที่ แจ้งเอ่อที่แจ้งเข้ามาในโทรศัพท์ให้ผู้อื่นทราบนะครับจุดสังเกตลิงก์นะครับลิงก์ที่คนร้ายให้มาเมื่อกี้จะเห็นว่า ตัวภาษาอังกฤษเป็นอันเดียวกับกรมสรรพากรแต่ว่าสรรพากรใช้จุด แต่ของคนร้ายใช้ขีดนะครับนี่เราต้องสังเกตลิงก์ให้เป็น หรือนำลิงก์ที่คนร้ายให้มาไปวางในเว็บไซต์ Who is นะครับ จะพบว่าเว็บไซต์นั้นเปิดมานานเท่าไหร่แล้ว ถ้าเป็นของสรรพากรจริง หรือกรมพัฒนาธุรกิจจริงเนี่ยก็เปิดมา สามสี่ ปีขึ้นแล้วครับ หากเราไปเผลอโหลดแอปมาต้องรีบลบแอป หรือล้างเครื่องทันทีนะครับ เพราะว่าบางทีแอปอาจจะไม่ทำงานณตอนนั้น แต่เขาสามารถติดตามการทำงานของเราได้นะครับ ถ้าหน้าจอค้างเกิดหน้าจอค้างนะครับ ให้ตัดสัญญาณโดยหนึ่งปิดเครื่อง ถ้าปิดไม่ได้ให้ปิดเราเตอร์นะครับ ถ้าเราใช้สัญญาณเน็ต ถ้า ถ้าปิดเราเตอร์แล้วเรามีสัญญาณที่ซิมให้ถอดซิมออกนะครับ ถ้าหาอุปกรณ์ของจริงไม่ได้ใช้คลิปคลิปเสียบกระดาษเนี่ยครับ เสียบเข้าไปเอาออกได้ครับ เคยทดลองแล้วรูไม่เสียครับครับ ต่อไปครับ ครับ ก็โปรดระวังแอปดูดเงินในมือถือนะครับ ในระบบ Android คือทำไมเน้นระบบ Android เพราะว่าของ iOS เนี่ยมันเป็นระบบที่ค่อนข้างปลอดภัยค่อนข้างสูงก็ตรวจสอบสูงนะครับ การจะโหลดการจะโหลดอะไรเข้ามาต่างๆเนี่ยมันจะยากนะครับ แต่ Android เนี่ยมันเป็นระบบเปิดนะครับ ที่สามารถโหลดไอ้ลิงก์ของที่ไม่ใช่ Play Store ก็ก็ติดตั้งได้นะครับ ฉะนั้นก็ก็การติดตั้งเนี่ยอย่างน้อยจะต้องผ่าน Google Play Store นะครับ อย่าอย่าไปโหลดจากคนร้ายโดยตรงนะครับ ห้ามอนุญาตสิทธิ์ให้เข้าถึง เอส เอ็ม เอส หรือเข้าถึงข้อมูลในเครื่องนะครับ ระงับการใช้งานการช่วยเหลือหรือ Accessibility Service นะครับ ภายในเมนูตั้งค่าหรือตรงรูปฟันฟันเฟืองนะครับ คือไอ้ Accessibility ตรงนี้มันใช้สำหรับผู้พิการนะครับ ที่ไม่สามารถทำงานในเครื่องตัวเองได้นะครับ แล้วให้คนอื่นเนี่ยให้คนรู้จักเนี่ยช่วยสั่งการเครื่องให้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช่คนพิการก็ปิดไปเสียนะครับ ถ้าเราสามารถทำงานได้เองอยู่แล้วนะครับ ไม่ผูกบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตไว้กับแอปต่างๆ ในเครื่องนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ยกยกเลิกเสียครับ อันสุดท้ายคือหลีกเลี่ยงการติดตั้งแอปธนาคารที่มียอดเงินสูงๆไว้นะครับ เอาเฉพาะเงินที่เหลือใช้จริงๆสักหมื่นสองหมื่นพอนะครับ หรือหากมีความจำเป็นจะต้องโอนเงินจำนวนมากๆต่อวันเนี่ย ควรแยกเครื่องที่ใช้โอนเงินออกจากเครื่องที่เราไปใช้โทรศัพท์หรือเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ จะจะปลอดภัยที่สุดครับ ครับขอจบ